จะเหมาสวนไม่ได้นะ มาชั่งนะคะ เนี่ยค่ะ นี่
ฝักแมวใช่ไหม
ใช่ฟักแมว
อันนี้อันนี้
ทั้งสองเลย
ทำไมมันมีหนามด้วยล่ะกินกัน
ก็นั่นแหละทำไมมันมีหนามสวัสดีค่ะพี่เล็ก
จ้าสวัสดีจ้า
นี่นะคะ ส้มตำ
อุ้ย
วันนี้พี่เล็กลงมือเองเลย น่าอร่อยมาก
นี่
ส้มตำน้ำปูนะคะ นี่
กับผักคะด้วย
ผักขะสดๆเนาะ
อืม
ชะอมแล้วก็ขนมจีน กินกันอยู่สองคนค่ะ เพราะว่าป๊าป๊าไม่อยู่ป๊าป๊าไปทำงานนะคะ น้องปั้นก็ไปโรงเรียน
โอ้หยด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 
แล้วก็นี่นะคะ น้ำยาขนมจีนแบบหม้อใหญ่มากเลย เหมือนทำกินทั้งตำบล <laughs> เนาะพี่เล็กมันเยอะมากเลย
ทั้ง ทั้งหมู่บ้าน
กินทั้งหมู่บ้านเลยคองเลยนี่นะคะ อันนี้น้ำยาป่าตีนไก่ น่าอร่อยมาก เดี๋ยวกิน ขนมจีนเสร็จแล้วเราไปเก็บผักเนาะพี่เล็ก เดี๋ยวพาไปเดินชมสวนผักกันค่ะ
อืม
เพราะว่ามี เอฟ ซี ถามมาหลายคนมากว่าอยากให้พาไปดูสวนผักบ้าง เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยได้แบบอัปเดตสวนสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูสวนผักกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
เป็นลำยวงแล้วด้วย ครึ่งเข้าไปแล้วค่ะ
เครื่องดื่มพร้อม
จ้ะอ้าวลืมของนิด
อืม ขอบคุณค่ะ อืม หอมมาก
อืม กินกันอยู่สองคน
พี่เล็กเอาตีนไก่ไหม
เอา พี่ไม่ต้องไปเคลียร์ของใครแล้วล่ะ พี่เคลียร์เข้าตัวเองนี่แหละของพี่
อืม
ตังกะ
หิว
โอ้ยน่ากินเว้ย เอาแล้วนะ
เอาเลยค่ะ
สีสวยดีเนาะ
สีสันดูดีเนาะ
อืม คือจังใส่บะกอกนี่ละ เนาะ
อืม
แต่มันเป็นน้ำปู
น้ำปูไง
อืม มันก็แซ่บนะ
แซ่บปะ
อืม โอ้ยเหมือนอยู่บ้านเลย
อืม นี่นะคะ น่าอร่อยมากขนมจีน
<laughs> เหมือนอยู่บ้านเลย
กินกันอยู่สองคนอ่ะเชิญแก้วนะคะพี่เล็ก
สุนแตะ
สองเต
พี่พองแหละ
อืม
มาเด้อมาเด้อ
มากินกันค่ะ เดี๋ยวกินขนมจีนเสร็จแล้วเราไป แดดร่มลมตกเนาะพี่เล็กเนาะไปย่อยอาหารเดินดม
ไปย่อยอาหาร ไปสวน
เดินชมสวนกัน เอาพริก
อืม แซ่บ
อร่อยเนาะกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเดินชมสวนในบ้านกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปสวนนอกบ้านกันเนาะ ตอนนี้พี่เล็กกำลังเก็บใบแมงลักนะคะ ดูซุ้มผักของนิดนะคะ สวยมากเลย วันนี้แดดดีมาก บวบก็ได้กินไปหลายรอบแล้วนะคะ ดู ซุ้มผักที่ทำกับน้องป้าแล้วก็ป๊าป๊าวันนั้นเนาะ นี่บวบ สวยงาม เดี๋ยวเราไป ดูใบแมงลักกันค่ะ สวนในบ้านดู ต้นกล้วย หวังว่าจะได้เก็บก่อนหนาวเนาะ ใบแมงลักแปลงใหม่นะคะ อ่ะพี่เล็ก
ตังแก๊
เดี๋ยวจะพาไปดูสตรอเบอรี่ ยังมีสตรอเบอรี่ให้เก็บอยู่ตอนนี้ ดู นี่นะคะ อุ้ย เนี่ย คงจะหวานน่าดูแต่ว่าตอนนี้อิ่มมากเลย เนี่ย <laughs> อิ่มมากกินไม่ได้แล้ว นี่นะคะ อันนี้คืออ่า ราสเบอร์รี่เนาะ ฟองหรือว่าฟองบัว โอ้ย ดูน่ากินจังเลย เดี๋ยวเก็บสักหน่อย อุ้ย นี่นะคะ เดี๋ยวลองชิมว่าจะอร่อยไหม เอาสักสองลูก ว่าจะหวานไหม อืม อุ้ยหวานหวานพี่เล็ก
อืม
หวานมากเลยค่ะ
พี่อิ่ม
อืมเดี๋ยวพี่เล็กกินไม่ได้แล้ว
อืมไหวแล้ว
พี่เล็กกินเยอะมาก
มันจะออกทางเก่าแล้ว
เน็ตเองก็ <laughs> เน็ตเองก็กินเยอะมาก พี่เล็กบอกว่าก้มไม่ได้แล้ว
มันจะออกทางเก่า
อืม เดี๋ยวเราชมสวนในบ้านก่อนนะคะ แล้วก็จะพาไปสวนนอกบ้านกัน ไปเก็บผักให้พี่เล็กเนาะ อันนี้ใบแมงลักแปลงใหม่ หวังว่าจะได้เก็บก่อนหนาว เพราะว่าอากาศเริ่มจะเย็นแล้วค่ะ ยิ่งเราเด็ดมันยิ่งแตกเนาะ
มัน มันร้อนเนาะ
อืม
มันร้อนนะ
วันนี้อากาศแบบร้อนมากเลย
อืม และไม่มีลมด้วยนะ
เออวันนี้นิ่งเลยเนาะ
อืม
เมื่อวานลมแรงมาก
วันลมแรงแรง
มาเล่นี่จะลมเนาะ
อืม
ลมเยอะ
แต่อุลตราบาลินเนี่ย ร้อนมากกว่าข้างบนนะ นี่เหรอหรือปาปริก้า
พริก พริกขี้หนูสวน
อ่ะ
อันนี้มะเขือ
ทางบ้านเราไม่อีกแล้ว
ใช่ ชมสวน หน้าบ้านนะคะ ทางเข้า
มันจะออกทางเก่าอีกแล้วก้มไม่ได้
เนี่ย ถ้าใครมาบ้านนี้ แค่ทางเข้าก็เริ่มจะเห็นผักแล้วนะคะ เดี๋ยวพาพี่เล็กเดินชมสวนข้างหน้า เดี๋ยวจะให้ดู มะเขือยาว มะเขือยาวนี่เก็บไปหลายรอบแล้วนะคะ ตรงนี้ลูกใหญ่มาก ยาวมาก สมเป็นมะเขือยาวมากนี่ ดูนะคะ ลูกยาว ตรงนี้ก็มี
เอามาไป ทอดใส่ทอดใส่ไข่
เออ นี่
เนี่ยมันใหญ่แล้วเนี่ย
เนี่ยค่ะ ลูกยาวๆ ฝั่งนี้ก็มี นี่ ลูกใหญ่ละ กินอิ่มแล้วก็เดินไปสวนกันนะคะ เดินชม
มันจะออกทางปาก
เดินชมไร่องุ่นไปด้วย ระหว่างทาง
ทางปาก
เดินไปเพราะว่าจะได้อ่า ย่อยไปด้วยเนาะพี่เล็กเนาะ
อ่าพี่ว่านี่เนี่ยยาหายมา
น่าจะใช่นะ
พี่ว่าเพราะว่าใบมันกินให้ผมขึ้นได้แต่พี่ต้องไปอ่านอีกทีก่อน
อือ หญ้าหางม้ามีสรรพคุณ
มันเป็นมัน
อ่าบำรุงเส้นผม
ใช่มันเป็นพอมันพอมันเป็นเห็ดเสร็จใช่ไหม
อ่าฮะ
พอมันโตมามันจะเป็นอย่างนี้ แต่พี่ต้องไปอ่าน
แต่ส่วนมากเขานิยมเก็บอ่า
เราไปตากแดดเราไปทำชาก็ได้
ที่มันขึ้นขึ้นใหม่ๆเนาะที่เป็นยอดขึ้นใหม่ๆนะคะ
หน้าหน้าสนามบ้านพี่อะมี
อ่า
แต่มันมีสองตัวนะมันมีตัวนึงที่เป็นสีก้านสีขาวต้องไปอ่าน
พี่เล็กชวนไปเก็บเห็ดวันอาทิตย์นี้ที่บ้านบนเขาแต่ไม่รู้จะได้ไปไหมรอดูเนาะพี่เล็ก
<laughs> อากาศ
อากาศจะเป็นยังไงถ้าอากาศไม่ดีก็ไม่ได้ไป
อากาศด้วย คนขับรถด้วย
คนขับรถด้วยเพราะว่าอยู่ไกลมาก
แต่คนขับรถบอกว่าไม่หมายความว่า
ไป ใช่ เดี๋ยวก็ว่าไปเก็บเห็ดเดี๋ยวก็ว่าเข้าสวนทำนู่นทำนี่
เวลาฉันอยู่ไหน
มีอะไร มีอะไรให้ทำเยอะมากเลยช่วงนี้หน้าร้อนแล้วก็อีกหน่อยหน้าหนาวก็จะเออเงียบแล้วแหละไม่ค่อยได้มีอะไรใช่บ้านใครบ้านมันนะคะ
เข้าหลุม
ไปไปสวนกัน แวะชมสวนข้างทางชมมาตลอดทางเลยลืมถ่ายเนาะพี่เล็กเราเนาะเพราะว่ามีอะไรให้ชมเยอะมากนะคะชม ฟักทองฝรั่งลูกใหญ่มากใช่ อ๋อฟักทองจานบินเนาะพี่เล็กเนี่ย
แต่พี่ว่ามันกินไม่ได้อันนี้
กินได้
เหรอ
มันจะลูกสีขาวๆเนี่ยฟักทองจานบินโอ้ยมองไม่ค่อยเห็น
พี่ไม่เคยลอง พี่ไม่เคยลองกินอันนี้ พี่คิดว่าเขาเอาไปโชว์อ่ะเนี่ยเปิดให้อ่ะ
มันกินได้มันเหมือนฟักบ้านเราเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อมันเป็นเหมือนฟักเหรอ
จะให้ดู มันเหมือนฟักบ้านเรานี่
พี่ยังไม่เคยลองว่ะอันเนี้ย
อร่อยเอาไปทำแกงอ่อมไก่อร่อยเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอ เออเดี๋ยววันหลังลองกินดู
มันจะเป็นลูกสีขาวเหมือนจานบินเนี่ย
พี่คิดว่าเขาไว้ประดับนะพี่ไม่เคยลองกิน
กินได้ อันนั้นก็อ่าอะไรนะมันฝรั่งเขาตัดต้นมาออกแล้วก็ให้หัวมันใหญ่แล้วเขาค่อยจะมาขุดเนาะ
อู้ดูสุเกตดิ
อืม
อู้ใหญ่ไปไหน
ลูกใหญ่ ระหว่างทางไปสวนของเรา
หรือว่าเขากินเยอะแล้วเขาเลยไม่กินแล้ว
อะไร
เขากินไปเยอะแล้วเขาเลยเอาไว้ <laughs> อุ้ยมันเน่าน่ะนะ
อาจจะแบบค่อยๆเก็บ
มันเน่าไปแล้ว
อืม โอ้ใช่
เสียดายเนาะ
ลูกใหญ่มากเลยเนาะ
เหมือนแตงไทยเลยอะ
เออมันเป็นวงรีแล้วก็สีเหลืองดู
เหมือนแตงไทยเลย
อู้นั่นก็ใหญ่ เดินชมสวนไปตลอดทาง ใกล้จะถึงสวนแล้วล่ะ
เนี่ย
อือฮึอ่าใช่ใช่
พี่ซื้อต้นอันนี้แล้วมาใส่กระถางเห็นไหมเนี่ย
อือฮึ
ซื้อแล้วมาเอากระถางใหญ่ๆมาตั้งไว้ตรงตรงไอ้เนี่ย
แล้วมันหน้าหนาวมันก็ทนนะ
มันไม่ตายเพราะพี่เห็นคนข้างบ้านที่เขาปลูกเนี่ยแหละ
ดูป่าลาเวนเดอร์คุณลุงข้างสวนแกปลูกเป็นแถวสวยมาก
นี่ไงลูกอันเนี้ย ดกดีจัง
อืม ใช่ มาถึงสวนของเราแล้ว
เอาลูก ลูกเพียสไม่ขึ้นเลยเนาะ
มันไม่นี่แน่
ลูกเพียสไม่มีเลยปีเนี้ย
มัน ฝนแล้วก็หนาว
อุ้ยนี่ไง
พี่เล็กมาดูซุ้มผัก
ยอดปลาแค
ใช่ ไป
เอ้ย
เดินไปชมซุ้มผักหน่อย
ใหญ่แล้ว
เต็มแล้ว
หาทางเข้าไม่เจอโอ้ยนี่ไง
<laughs> ดูซุ้มผักของเรานะคะ สวยมาก
เนี่ย อันนี้ฝักแมวใช่ไหม
ใช่ ฟักแมว
อันนี้อันนี้
ทั้งสองเลย
ทำไมมันมีหนามด้วยล่ะ
ก็นั่นแหละทำไมมันมีหนามต้อง
พี่เห็นฝักแมวมันไม่มีหนามนี่นาเอามันรุ่นไหนวะเนี่ย
ใช่หรือว่า หรือว่ามันกลายพันธุ์หรือเปล่า
<laughs> เอาไปผสมมาตัวไหนล่ะ
<laughs> ผึ้งผสมพันธุ์ให้นี่นะคะ
แล้วทำไมมันมีหนามวะเนี่ย
ซุ้มผักของเรา เออแปลกเนาะ
ปกติซื้อมากินมันไม่มีหนามนะเนี่ย
ดูลูกใหญ่มาก
<laughs> พันไหนนี่นิด อันนี้ก็หนามเหรอ
ไม่มีอ่ะนะไม่มี
อ่ะแสดงว่าอันนี้มันคืออะไร
มันน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไปถามพี่กูดีกว่า
นี่ มีหนามจริงๆนะคะ
นี่อันนี้ไม่มีนะนิดเนี่ยเนี่ย
เออ ไม่มี
แต่อันนี้มี
มาถึงสวนของเราแล้วค่ะ ซุ้มผักเป็นดั่งที่หวังเลย นึกว่าปีนี้จะไม่ได้เห็นซุ้มผักของเราแล้ว วันนี้ว่าจะมาเก็บพริกนะคะให้พี่เล็กเนาะ
ยอดเขาเยอะนะยอดเขาเยอะจริง
พี่เล็กวันนี้เราจะเก็บอะไรนะ
วันนี้เราจะเก็บพริก
เก็บพริกนะคะ
นั่นไง
ใช่ทำไมมันเหี่ยวแบบนี้
มันหิวน้ำอีกแล้ว
<laughs> แต่ต้องเก็บผักแล้วนะคะ ลมแรงมาก
หิวน้ำอีกแล้ว
ดู เดี๋ยวพาชมสวนสักนิดนึงไปพี่เล็กไปชมสวนกัน
ไป
เชิญเลยค่ะ
โอ้ยเดินไม่ได้ดอกเยอะ
<laughs> ดอก
ดอกเยอะ โอ้ลุงก็รู้เนาะ
ใช่
ลุงก็เอานี่มากินน้ำผึ้งตรงนี้ด้วย
แกขยับให้นะเมื่อก่อนมันอยู่ตรงนี้
เออแกก็รู้หน้าที่เนาะ
แล้วแกเถิบไปใช่ แกเห็นว่ามันใกล้
อ๋อแกมีอันนี้เยอะเลย
สตรอเบอรี่ของแกก็สวย
ไอ้สวนแกสะอาดดีเนาะ
ใช่ แก แกขยัน
เห็นบางส่วนนี่รกรกว่าไปไม่ได้แล้ว
อ๋อ ไปไม่ได้ตรงนี้เต็มแล้วค่ะ
โอ้ยนี่มันไปแล้วนิด
อืม อันนี้คือมะเขือพริก อันนี้น้ำเต้ายาวเต็มซุ้มไปหมดแล้ว
เก็บยอดมันซะ เก็บยอดมันซะ โอ้ยนี่ไงถั่วฝักยาว
อือฮึ
เข้าไม่ได้แล้ว
ถั่วฝักยาว รอด
เอายาวจริงๆนะเนี่ย <laughs> สมชื่อมันสมชื่อมันจริงๆนี่ไง
ใช่ ถั่วฝักยาวมวก ไปรอดไปพี่เล็ก
นี่ไงอีกอันหนึ่งยาวยาว โอ้ยนี่ยาวถึงพื้นเลย
ไหน อันนั้นเอาไว้ทำพันธุ์นะ
นี่
อันนั้นแก่แล้ว
ให้มันนอนอยู่นี่เนาะ
อือฮึเนี่ย
โอ้อันนี้ไม่ฟ้าไอ้นี่ฝาแฝด
ถั่วฝักยาวม่วงใช่
ไอ้นี่ฝาแฝด
ลมแรงแล้วซุ้มมันจะแบบ
เอา เอาขึ้นสูงหน่อยนะเพราะว่ามัน
เดี๋ยวนะคะ
ลากพื้นแล้ว
กำลังออกเต็มเลยเนาะพี่เล็กเนาะ
นี่อยู่ตรงนี้แหละนะ
อีกสักสามวันน่าจะได้กินนะ นี่มาลอดซุ้มผักกัน
โอ้หนักจริงๆนะเนี่ย
ใช่ มันมีน้ำเต้าไง นี่ น้ำเต้าลูกยาว
ทีนี้ก็งานหนักแล้วทีนี้ก่อนจะเข้าหน้าหนาวนี่ก็จัดการเลยนะ
ถ้าหน้าหนาวมานี่คงแบบ
นี่ไงเอาไว้ทำพันธุ์อีกเหรอ
งานหนัก
เอาไว้ทำพันธุ์เหรอเนี่ย
เก็บได้อันนี้
ใหญ่แล้วนะเนี่ย
เริ่มจะเก็บได้แล้วนะคะ นั่นนะคะ
เอาขายแล้วมาขายแล้วมา
อ่า น้ำเต้ายาวเนาะ
เออ
ฝั่งนู้นก็เริ่มมี
ถั่วฝักยาวแดง
เดี๋ยวเราไปดูข้างในแซกันว่าอุ้ย
เออ
ผักขะแยง
มาถึงนี่เลย มาถึงนี่เลย
พี่เล็กเบิ้งผักขะแยงมีดอก
ไหน
น่ะ เห็นไหม
โอ้ค่ะ
นี่
ออกดอกแล้ว
ออกดอกที่ปลูกกับน้องปั้นเห็นไหม ดอกเล็กๆ ดูถั่วฝักยาวนะคะถั่วฝักยาวม่วง
โอ้ยมะละกอไม่ได้กินแล้วเหรอนิดเลย
ไปดูต้นข้างในสิคะ
กินไม่ทันเอานั่นน่ะ
เออ เห็นไหม
มีลูกยัง
ยัง ใหญ่มาก
โอ้โหใบเธอลงมาตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ นี่
เออแสดงเออได้อยู่ได้อยู่แต่ต้องปลูกก่อนปีหน้าต้องปลูกเร็วกว่านี้
ได้อยู่ อืม
นะ
อยากลองตัดดูดีไหม ตัดแล้วก็ให้ให้
พี่เห็นพี่เห็นคน
ให้ยอดมันขึ้นแล้วก็ค่อยชำ
พี่เห็นคนนั้นพี่เห็นเอ่อที่ญี่ปุ่นเขาทำอย่างนี้แหละเอาแต่เอาต้องพลาสติก
อ๋อ
พลาสติกแบบแบบกันปันความเย็นอะ
พลาสติก อ๋อ
แล้วทีนี้มันจะออกรากอะ มันจะออกรากแล้วเราก็มาแล้วก็มาปักชำอีกทีหนึ่งตอนหน้าร้อนนะ
ลอง ต้องลอง อืมสวยมากเนาะ เสียดายมะเขือเทศ
เพราะพี่เคยเข้าไปดูในในไอ้ไอ้นี่อะ
งามมาก เนี่ย สวยมากเลยนะมะเขือเทศก็เยอะมาก
เออมันไม่ร้อนเหมือนตอนนั้นน่ะตอนนั้นมันร้อนกว่านี้อีกนะ
ใช่ อากาศมันเริ่มเย็นแล้ว
อุ้ย แกงอ่อมเพิ่นปะ
เดินดูสวนสักหน่อยโอ้ย
อยากกินแกงอ่อม
พริก พริกจนจะท่วมหัวแล้วนะคะนิดสูง
นิด นิดถ้าเก็บไม่ทันนิดเอายอดมันไปทำไอ้นี่นะ
จ้ะ แกงอ่อมเนาะอืม
หมก หมกไอ้นี่อ่ะ
นิด
หมกไก่นะไหม
นิดสูงร้อยหกสิบห้านะคะแต่ว่าพริกสูงกว่านิดอีก
เออเออนี่สูงกว่าพี่พี่เตี้ย
<laughs>
<laughs> มันท่วมพี่แล้ว
พริกสูงมาก
มันท่วมพี่แล้ว
ถั่วก็เริ่มจะไม่มีแล้วนะคะเริ่มจะอ่าน้อยๆลงละเริ่มห่างๆละ
อันนี้มันเป็น
พอได้เก็บบ้าง
เป็นพริกขี้หนูนี่นะ
ใช่ค่ะพริกขี้หนูสวน
ขี้หนูเผ็ดน่าดู
เนี่ยเดินชมสักหน่อยนะคะเดี๋ยวเราไปเก็บ
พริกหอมแต่ใบเนี่ย
พริกกัน
ใบตั้งอู
ใช่ มะเขืออร่อยมากเลยนะพี่เล็กเดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่
นี่พี่ก็จะเก็บไอ้นี่ด้วยถั่วฝักยาว
เก็บเลย
เดี๋ยวนะถ่ายไปก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เดินสวนแล้วพี่ก็ว่ามา
ปีหน้านะคะ ปีหน้านะจะตั้งใจแบบให้ดีเลยคืออยากให้ทุกคนได้ลองชิมมะเขือมากๆเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทั้งกรอบทั้งหวานนะคะ แบบมันปลูกแบบปลอดสารเนาะ แต่ปีนี้ไม่ค่อยสมหวังไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่เนาะ
ปีนี้ทดลอง
ปีนี้ทดลองปีแรกได้แค่นี้ก็ดีแล้วเนาะพี่เล็กเนาะ
ปีหน้าของจริง
ใช่ <laughs> ปีหน้าของจริง
มันไม่ร้อนนะอากาศคงจะดีนะ
เผื่อได้ หวังว่าอย่างนั้นครับ
ปีนี้อากาศบ้าๆบอๆนะ
ปีนี้อากาศแย่แต่ทำได้แค่นี้ก็ดี
เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็อะไรนะลูกเห็บ
ดีมากแล้ว ใช่
เดี๋ยวก็ลม
ดูน้ำเต้า
เดี๋ยวก็พายุ
น้ำเต้าเยอะมาก
นี่ไงกระถิน
นั่นนะคะ
แล้วทำไมมันไป
ทำไมมันไปอย่างนั้น
ทำไมมันไม่ขึ้นอย่างนี้ทำไมมันแบะออกอย่างนี้ล่ะ
เออ ไม่รู้มัน
เหมือนไอ้นี่เลยเนาะมันไม่เหมือนกระถินมันเหมือนแบบ
เนี่ยมันเริ่มมีดอก
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ใบยาลาบอ่ะ
อืมมันนอนใช่ไหมเนี่ย
เออ
กระถินเริ่มมีดอกแล้วเดี๋ยวเอาไว้เผื่อมันได้กินเนาะ
อืมโทษ
เก็บพริกก่อน
อยู่ไกลกันก็ดีนั่นแหละ นานๆมาหากันทีเนาะ
พอได้คิดถึงเนาะ
เออ อยู่ใกล้กับปฏิพิษกันอีกละ แม่นบอก เห็นกันดุหลายดิ
โอ้ยอย่ามาดูหลายเบื่อปะติ
<laughs> เบื่อแล้วอยู่บ้านบ้านบ้านมันเถอะ
พริกสวนนี้ไม่เคยได้แดงเลยนะคะใครมาก็เก็บ <laughs> เนาะพี่เล็กสั่งพริกแดงตั้งแต่ต้นปีจน <laughs> นี่จะหนาวแล้วพี่
นี่เข้าหนาวได้แค่เนี้ย
เออจนจะหนาวแล้วพี่เล็กยังไม่ได้พริกแดงเลยก็ต้องได้เก็บเขียวๆ
ดีก็ไม่มี ดีก็ไม่มีกิน
<laughs> นี่นะคะเก็บพริกเสร็จแล้วก็จะไปเก็บถั่ว
นี่แล้วไปแล้วไปผึ่งเองนะมันถึงจะแดงว่ะ
เออเก็บ มันไม่แดงหรอก
มันไม่ใช่มะเขือเทศนะเนี่ย
อืมมันเขียวมากเลยเนี่ย
แต่มะเขือเทศนะไปตากแดดมันก็แดงนะ สมมติว่าตัดอย่างเงี้ยเขียวๆแก่แล้วนะไปวางไว้ตรงหน้าต่างเดี๋ยวมันก็
อืม แดงใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็แดงแต่แต่พริกมันไม่แดง
อืม
มันแห้งอย่างเดียว
พริกก็เหี่ยวสงสัยว่าทำไมพริกเหี่ยว
หิวน้ำ
ก็สามวันแล้วไม่ได้ลด <laughs> ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงเหี่ยว
เหี่ยวนะหิวน้ำ พริกบอกเมื่อไหร่จะลดสักที หิวแล้ว ลืม
ไม่ได้ไม่ได้เที่ยวสิพี่น้องเยอะญาติเยอะ
ลืมให้น้ำ เยอะเยอะ
รับแขกเยอะ แล้วก็ขึ้นเขาไงหาเห็ด
ไป
<laughs> วิ่ง
ได้เยอะไหมล่ะปีเนี้ย
วิ่งเข้าป่าจนลืมรดน้ำผักดูเหี่ยวหมดแล้ว
ได้เยอะไหมปีนี้เห็ด
ไม่เยอะปีนี้ไม่เยอะเพราะคนเยอะมาก
ไม่ได้แช่ฟิตเลยเหรอ
เห็ดสวิตมันไม่เยอะขนาดนั้นไม่ได้แช่เลยปีนี้
ไม่ได้ไม่ได้แช่ฟิตเลยเหรอ อ๋อเหรอ
จ้า
ที่จริงน้ำมันเยอะมันน่าจะเยอะนะปีเนี้ยพี่ว่าเห็ดอะ
เห็ดเยอะคนก็เยอะ
เออเนาะ
แล้วไม่ค่อยได้ไปด้วยแหละปีนี้ทำสวนทำนู่นทำนี่ปกตินะไปบ่อยทุกปีน่ะ
ขึ้นเขาขึ้นเขา
ใช่ไปกับพี่ดอกไม้แทบทุกวัน
ผัวจะคิดว่ามีกิ๊กเปล่าวะ
<laughs> มีกิ๊กเป็นเห็ด
<laughs> มีกิ๊กบนเขาเปล่าวะ ก็เดี๋ยวนี้ดอกไม้ก็ไม่ค่อยได้ไปด้วยเนาะ
ใช่พี่ดอกไม้ก็ไม่ค่อยได้ไปปีนี้นะ
ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่ากลัวไอ้โคโรนานี่
ไม่ไม่ค่อยมีเวลาด้วย
เอาเหรอ
คนก็เยอะด้วยก็เลยเออห่างๆไป
อืมเอามันออกเหรอ
ไม่แต่แค่ตรงนั้นใช่
เอาแค่นี้เหรอ เอาก็คิดว่ามันจะไปแย่งอาหารกันนี่
โนไม่ต้องหรอก
นี่
ตัดไปทำไมให้มันหนักกิโลเฉย
เอาลากไปด้วย เออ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 
ๆเดินเลือกถั่ว
ไหนไหนนี่
พอได้ไหม
เจอแล้วเจอแล้ว กำลังดี
อืม
ไม่มีไอ้นี่ไม่เขาเรียกอะไรนะ มันไม่มีสร้างเยอะอ่ะ
อืม
โอ้ยจะรักกันไปไหนเนี่ย
น้ำตา
เออ
แบบอ่อนใจมากพอเห็นแล้วแบบโอ้ยเหนื่อย
เดี๋ยวพี่ไปเข้า พี่ไปเข้าซุ้มก่อนนะ
ไปเข้าซุ้ม
เพราะซุ้มมันไม่มีแดด
เข้าซุ้มเก็บถั่ว
มันมันไม่มันไม่มีแดดแล้วมันจะไม่ใหญ่
อืม
โอ้ตัวเล็กเอาซะ
แต่สี เขียวนี่แบบเขียวจริงๆเลยแหละ
ยังมองไม่เห็น อยู่ไหนเลยนะ
นะคะ
อยู่ในบ้านมีไหม
มีปะเก็บข้างในนี่นะคะถั่วของเราได้เยอะมาก พอแล้วมั้งพี่เล็ก
พอแล้ว
อย่าลืมว่ากินคนเดียวนะ
เออใช่
จะเหมาสวนไม่ได้นะ
ไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นมา
เหมือนพี่ดอกไม้มาเมื่อวันก่อนนะ
นี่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  เห็นมันอีกแล้ว
แกกินคนเดียวแต่แกเอาไปเยอะมาก
ไม่ไปทำอะไร
มันสะออนเนี่ยโอ้ยผักงามผักงามก็เก็บไม่หยุดเลย
เออ
นี่
มันยาวยาวเนาะ
ดูเนี่ย
ดัง
เยอะแล้วนะ
พอแล้วพอแล้ว
อืม
อาจจะกินหมดไหมเนี่ย
เนี่ยงามๆเนี่ย
เอาตกทำไมแล้ว อันนี้ไปเก็บพันนี่
ใช่ไหนเก็บไม่ทันก็เอาไว้
เอาเอาไว้เถอะอันนี้ไปตำ
ไว้ตำ
พี่จะไปเอาแบบตรงเตงนะ
ไปเก็บน้ำเต้ากัน
เอาตรงเตง เอาสองลูก
เลือก เลือกเอาลูก
เอาใหญ่
เอาลูกใหญ่ใช่ไหม
นั่นนะ
อืมสองลูกนี้
เออพอแล้วกินคนเดียว
นี่
เออนี่
อ๋อ
นอนก่อนลูกรอแม่ตรงนี้แหละ โอ้หนักแล้วเนี่ย
นะ
ไหนล่ะขั้วเขาอยู่ไหนเอานี่ขั้วเขาอยู่นี่
อ่ะโชว์ให้ดูหน่อย
ถ้าพี่เอาไป
ลูกใหญ่มาก
พี่เอาไปพี่ก็ไม่รู้จะไปฝากใคร
ไปกินเองแหละแกงอ่อม
เพราะหัวก็ไม่กิน
แกงอ่อมไก่
กินพี่ก็ว่ามันก็อ่อนเหมือนกันนะลูกใหญ่อะ
ใช่หนูก็เอาไปแกงมันก็ลูกใหญ่
อันเล็กมันก็อ่อนเอาอันใหญ่นี่ละ
เดี๋ยวไปหาอีก
เอาไปลวกทำไอ้น้ำพริกนี่ไงตัวนึงโอ้ยคันเนี่ยแบบนี้
นี่ไงเต็มเลย คันไอ้นี่แหละไป มุดเอาคะน้านี่แหละนี่ไงสองลูกนี่
เออ เอาสองเอาอีก
นี่นี่
สาม สามสี่ แล้วผัวก็จะจมนี่มึงเอามาทำไมนักหนา เอามาทำอะไรเนี่ย
ใครมาก็
เขาไม่เข้าใจไงเออ
ใครมาก็อดไม่ได้มันต้อง
เออ
มันต้องเอาอะไรที่มันเกินงบตลอดเลยใครมาสวนนี้นะ
ห้าแล้ว ห้าแล้ว
เอาอีกสักลูกแถม
โอ้โห
เนี่ย เนี่ย ว่าใหญ่มาก
เอาให้สูงเลยนะพี่กระเตี้ยเตี้ยนี่
ถึงไหม
พี่กระเตี้ยแท้ๆกันจะให้ตัดสูงเท่าไหร่
กินของสูงเนาะ
เออผัวสูงแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว
ไป
ขี้เกียจกระโดดไอ้ขึ้นฟ้า
<laughs>
มันเหนื่อย หัวโผล่มาอีกแล้วตัดซะเลย นี่ไงต้นหนึ่ง
นั่นแหละตัดสองต้นเลย
เดี๋ยว ไหนล่ะ
เดี๋ยวจะตัดคะน้าหน้าข้างหน้า
โอ้ยมันจะเข้าได้ไหมเนี่ย
มันมีสองต้น แต่มันต้นใหญ่มาก
พี่จะเข้าได้ไหมเนี่ย ตัดอย่างนี้เลยเหรอ
ตัดเลย เอา
โอ้ย
เอาตัดแล้วล่ะ
น้ำปัก น้ำปัก โอ้ย
<laughs> กินยาก
ต้นเดียวนี่ก็ยากจริงๆมันหนามันปักอะ
ไม่แปลกใจว่าทำไมผักสวนนี้ขายดีเพราะมันกินยาก
โอ้ย เอ้า
เอาเอามาโชว์หน่อยสิ
โอ้
ใบใหญ่มากโอ
โห ยต้นเดี้ยวเนี่ยนะ ตาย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 
มันเป็นดอกแล้วพี่เล็ก กินใบมันเหรอ
มันก็ได้มันก็มันก็อร่อยเหมือนกัน
กินใบมันเนาะ
ก็นี่ไงยอดมัน
เออ เอาใบเอายอดไปผัดเนาะ
อันนี้ก็มันออกสิจ๊ะนี่
ผัดเส้นใหญ่เนาะ
เสียดายเนาะ
น่ะ ไปปอกไง
ตอนนี้เส้นใหญ่ไม่มียังไม่ได้ทำ
เนี่ยปอกปอกเอา
<laughs> ต้องรอก่อนเส้นใหญ่ไม่มี
ข้างใน
นึกไปก่อนนะเส้นใหญ่อะ
มันอันนี้มันขึ้น
กินอันนี้ไปก่อนแล้วเอาเส้นใหญ่นึกทีหลัง
ขึ้นจากอ่าเมล็ดที่ร่วงลงไป
นี่ได้หนึ่งต้น
ดู ผักแขวง อืม
เอาเลย
ยังเห็นมันเนาะมัน
ก็ดีนะมันไม่เป็นแมงเนาะ
มันอุตส่าห์ซ่อนตัวก็ยังจะเห็นมัน
โอ้ยหน้าหนาวแกก็ตายแล้วแกไม่ต้องห่วง
ใช่ หน้าหนาวก็ปลูกไม้ถ้ามันมันปลูกในข้างในนี่มันปลูกได้
เออ ใช่ October ก็ปลูกโลก
เก็บผักมาแล้วก็มาชั่งนะคะ คัดสวยๆ
ค่อยไปยืนค่อยไปยืนตัดองุ่นชั่วโมงนึงเขาก็ได้หลายกว่าอยู่เด้
เอา เอออีดีตัว
อห่วย
ถ่ายคลิปโอ้ยเพื่อสิได้ถ่ายมาสั่น
กับโพดกันเหลือโดนด่าอีกต่างหากเออ
โดนได้อีก
เวรของกรรม
อันนั้นกับบดีอันนี้กับบดีแถมมานั่งตัดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง
เวรของกรรม
รายได้ไปตีหนึ่งดอลลาร์เขาเนี่ย
<laughs> ทำกี่วิดีโอถึงจะได้กิน
ไม่ได้ เอารายได้เดือนหนึ่งไม่ไม่ใช่คุณบาปนะ
โอ้ยอีพออีแม่ เออ
เดือนหนึ่งนะพี่เล็กพูดแบบไม่อายเลยอ่ะพูดให้แฟนคลับฟังด้วย
เออ เออ
เดือนหนึ่งนะคะ รายได้ของช่อง Nittaya carving นะคะ เดือนหนึ่ง ทั้งเดือนนะหกสิบดอลลาร์ค่ะ อันนี้
โดนด่านับไปถ้วนปติ
<laughs> อันนี้ทำคลิปแบบโอ้เยอะมากแล้วก็แบบทุ่มทุนทุ่มเทมากหกสิบดอลลาร์นะคะ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคะ
ข้าวกระสอบนึงก็ซื้อไม่ได้โอ้สาธุอย่าว่าบาปบุญบาป
ไม่ได้ ทำแบบนี้ ต้องทำด้วยใจจริงๆนะพี่เล็กต้องทำด้วยใจจริงเหมือนสวนผักนี่แหละ
เออ เออ
ขายผักทั้งปียังไม่ได้เท่าเขาทำงานเดือนหนึ่งแต่เออก็อยากทำเนาะชอบใจรัก
ชอบใครชอบมัน
อืมมักไผมักมัน
เออ ถ้าไม่งั้นเลิกแล้ว
ใช่
ไป ลมพัดอีกซะล่ะ ผักบุ้งกระจาย
อ่ะ ไม่ถึงเอา ได้
ไหนละโลตัวเองโลตัวเองอยู่ไหนนะ
หกร้อยกรัมนี่ไงหนึ่งโลอันนี้หกร้อยกรัม
ครึ่ง เกินครึ่ง
เราเอาแค่ครึ่งเดียวครึ่งกิโล
เออจัดไปนายละถุงอีกอ่ะ
ครึ่งกิโลอ่ะ
เอาใช้ถุงเปลืองๆเนาะ
ไม่เป็นไรเพราะเราต้องหิ้วกลับไงบ้านอยู่ไกล
<laughs> ไอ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 ที่หนักใจไม่ใช่ไอสองไอสี่ลูกหกลูกนั่น
เออน้ำเต้านั่นแหละ ตัดแล้วก็มองหน้ากันเออเราเอากลับยังไง
เออแล้วก็บ้าเนาะ
หรือว่าอ่ะมาหนูถือให้
ซื้อทำไมนักหนา
ใครมาก็อดไม่ได้
ก็มันไม่ค่อยเจอเท่าไหร่หรอกนะพูดถึงว่า
ได้เก็บก็เพลินละ
เออ เห็นแล้วก็ดีใจแล
แล้วก็ถั่ว้
ว โอ้ยพี่ดีใจพี่ได้อันนี้ เนี่ย
ยังไง
เนี่ย ต้นมะกรูดอีกเด้อ
เออต้นมะกรูดที่บ้าน
เอาต้นเดียวก่อนเนาะ
ต้นเดียวก็พอ
พี่พี่พี่ลองไปจุ่มในในนั้นก่อนนะ
ใช่
ในกระถางก่อนนะไปเป็นไม้ประดับซะเลยเนาะ
ต้นเดียวมันก็แตกพี่ดอกไม้แกเอาไปต้นเดียวก็ยังกินไม่หวาดไม่ไหว
แต่มันแต่มันชอบแต่มันชอบแดดด้วยเนี่ยนิด
ใช่
ใช่ไหม
หน้าหนาว
พี่ว่ามันน่าจะชอบน้ำนะ
ใช่
หมายถึงว่าเอาปลูกใส่น้ำอ่ะนะ
แฉะๆสักนิดนะ ก็เหมือนผักขยงอะแหละมันเป็นถุงแบบย่อยสลายได้
เอาบอกไปซ้ำ เมื่อกี้ก็ไม่ไปกินขนมจีนเนาะ
เออ เอากินกับชะอมก็อร่อยนะ
อิ่มไปแล้ว อิ่มไปแล้ว
อันนี้ใส่ไปเลย
เออ อันนี้ของแถมเหรอ
ใช่
โอ้อยากผัดคะน้าเด้เนาะ
ก็พริก เห็นไหมไม่ถึงโลได้แปดร้อยกรัม
ไปเอามาใส่อีกไหม
แปดขีดเอาไปเก็บที่ไหนล่ะไปเก็บไป
ไม่มีแล้วพริกไปหมดแล้ว
อันนี้สองโลหก เนี่ยเกินแล้วเห็นไหม
อะไร
นั่นแหละสองโลหกกับสองโลสี่
เออ
ก็เป็นห้าโลละอันนี้ก็แถมไปเลยสองลูก
คิดเอาคนเดียวเออ คิดเอาคนเดียวแม่ค้า
เรียบร้อยไปแล้ว
ไปไป
วันนี้
ไปเก็บจาน
ก็จะ คงแค่นี้ละมั้งเนาะพี่เล็กเนาะ
จบคลิปแล้ว
จบคลิปแล้วค่ะวันนี้นะก็
ไปหาดื่มดีกว่า
มากินส้มตำกันกับพี่เล็กนะคะบรรยากาศเป็นกันเองเหมือนเดิมนะคะมาเก็บผักแล้วก็กลับไปนี้ก็คงจะไปนั่งดื่มสักนิดเนาะมาถึงวาเล่แล้วก็ต้องต้องไปกินไวน์วาเล่นะคะ ไปมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เล็กบ๊ายบายค่ะ
แล้วก็ออกกำลังกาย มันก็ยังไม่ยุบเลยอ่ะก็ยังแน่นอยู่เลย
เออ นะคะ ขนผักกลับบ้านกัน ร้อนมากเลย